คู่มือสร้างอนาคตให้เป็นจริง Dr.Wayne Dyer วันนี้นะครับมาถึงหลักการข้อที่ 2 แล้วนะครับ การเชื่อใจในตัวเองเป็นการเชื่อใจในปัญญาที่คุณสร้างขึ้นมา การเรียนรู้ที่จะเชื่อใจตัวเองอาจจะยากในตอนเริ่มต้น และถ้าคุณใช้ความคิดเพื่อสร้างความเชื่อใจ มันจะยิ่งไม่ได้ผล เพราะว่าสมองคนเราแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม โดยการแปลข้อมูลและรับข่าวสารจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 เมื่อคุณพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ สมองจะพยายามหาคำตอบด้วยการพิสูจน์ ใช้เหตุผลและการคิดตามทฤษฎี มันต้องการข้อพิสูจน์และการยืนยันในการสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ วิธีของใจซึ่งมุ่งไปที่ความเข้าใจในจิตวิญญาณ การรู้จักคุณค่าของความรักด้วยสัญชาตญาณ ขณะที่สมองของคนเราพยายามจะรู้จักจิตวิญญาณ โดยการสร้างเงื่อนไขที่จะต้องรู้จักมัน แต่ก่อนที่จะมีความรักเกิดขึ้น สัญชาตญาณคุณเนี่ยได้รู้จักความรักไปแล้ว โดยไม่มีเหตุผล โดยไม่ต้องต่อรองกับอะไรทั้งนั้น เวลาที่สมองต้องการคำยืนยันจากการพิสูจน์ที่ชัดเจน มันจะเข้าไปในจิตวิญญาณคุณ และแน่นอนว่ามันต้องการความเชื่อมั่นในสิ่งที่หัวใจบอก ถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่น เชื่อใจในตัวเอง และถ้าไม่มีความเชื่อมั่นอย่างเต็มร้อยแล้วก็ คุณจะไม่มีทางรู้จักปาฏิหาริย์ชีวิตของตัวตนตัวเอง และไม่มีทางรู้จักตัวตนสูงสุดของตัวเอง ไม่มีทางจะเป็นผู้กำหนดอนาคตได้ ชีวิตด้านจิตวิญญาณนะครับ ไม่มีทางเกิดขึ้นจากการสะสมข้อมูลทางโลกภายนอกทางด้านความคิด จิตวิญญาณของเราเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานมาจากอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งมันมาจากมิติด้านที่เราเนี่ยมองไม่เห็น ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น แต่ก็เป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ในการมีชีวิตในด้านจิตวิญญาณที่แข็งแรงนะครับ ในบางครั้งคุณจำเป็นต้องฝึกยกเลิกการตัดสินเรื่องใดๆด้วยเหตุผลอยู่ตลอดเวลา ยอมให้ใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณ เสียงเรียกในหัวของคุณมันทำงานซะบ้าง ด้วยการยินยอมและอนุญาตเช่นนี้ครับ ความเชื่อใจของคุณก็จะเริ่มแผ่ขยายเข้ามาแทนที่ความสงสัย ความกลัว ความไม่เชื่อถือเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ตั้งแต่ยังเด็กจนถึงวัยโตครับ เพราะว่าเราได้รับความเชื่อจากพ่อแม่และโลกภายนอกมามากมาย ทฤษฎีของธรรมชาติ2ทฤษฎีที่มีผลกระทบต่อความสามารถที่คุณจะเชื่อใจ ทฤษฎีแรกครับ ธรรมชาติในฐานะที่เป็นกลไก ทฤษฎีนี้เชื่อว่ากลไกทางธรรมชาติ พระเจ้าคือหัวหน้าใหญ่ของทั้งหมดที่ทำให้คุณเชื่อใจและไม่เชื่อใจตัวเอง คำอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ก็คือเรื่องของการลงโทษกับคนที่ทำบาป พระเจ้าจะเป็นคนลงโทษคนที่ทำบาป ทฤษฎีธรรมชาติข้อนี้ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกแปลกแยก สร้างความรู้สึกเหินห่างระหว่างพระเจ้าที่ปกครอง ยิ่งเรารู้สึกเหินห่างจากพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องการหาทางทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีค่ามากขึ้นเท่านั้น เราที่เป็นมนุษย์จึงต้องสร้างคุณค่าของเราด้วยสิ่งที่อยู่ภายนอก และมันเรียกว่าอัตตาหรือว่าอีโก้ การยึดมั่นในอัตตาจะทำให้เรายิ่งเหินห่างจากพระเจ้าในที่สุด เพราะชีวิตได้กลายเป็นการแข่งขันและชิงดีชิงเด่นกับคนอื่น แต่ความรู้สึกแปลกแยกนี้จะผ่อนคลายได้บ้าง ด้วยทัศนคติเกี่ยวกับพวกเรากับพวกเขา จากการชี้นำของอัตตา ผู้คนจะถูกแบ่งและประเมินตามอัตตา ซึ่งประกอบไปด้วย ประเพณี ภาษา และรูปร่างหน้าตา ทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องที่น่าสงสัยเมื่อมีพระเจ้าเป็นนายที่โหดร้าย ลงโทษคนที่ทำบาป สิ่งนี้นำไปสู่ความสงสัยในทุกๆสิ่ง เพราะว่าความเห็น ความรู้สึก และความเชื่อ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เชื่อถือไม่ได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ เราไม่อาจจะแม้แต่เชื่อถือในพระเจ้า ซึ่งมีพื้นฐานมาจากการไม่เชื่อในตัวเราเอง และการไม่เชื่อในพระเจ้า เป็นการฝ่าฝืนกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีทางเป็นผู้ชนะได้ ทฤษฎีข้อนี้ทำให้คุณไม่สามารถปรับตัวเข้าหาพลังงานของจักรวาลที่เรียกว่าพระเจ้า เพื่อสร้างและดึงดูดชีวิตอันมั่งคั่ง ถ้าเกิดว่าพลังงานนั้นยังอยู่นอกตัวคุณ ทฤษฎีที่2 ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองและไม่เลือกปฏิบัติ ความเชื่อนี้พระเจ้าเป็นสัจธรรมที่มีอยู่ในสรรพสิ่ง และเป็นผู้ดลบันดาลให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จุดเน้นอยู่ที่การยอมรับว่ามีธรรมชาติอันมหัศจรรย์อยู่ในทุกสิ่งมากกว่าการเข้าควบคุมและจัดการกับธรรมชาติ พลังชีวิตไม่เลือกปฏิบัติและเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง ทฤษฎีนี้ธรรมชาติเป็นตัวการให้ชีวิตดำเนินไปตามวิถีของมัน โดยไม่มีเจ้านายคอยสั่ง มนุษย์มีสัญชาตญาณที่จะเชื่อในกฎธรรมชาติมากกว่าที่จะจัดการและควบคุมมัน พระเจ้าตามทฤษฎีนี้รักในสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าและมีพลังอำนาจอันประเสริฐอยู่ในตัว โดยทั่วไปตามทฤษฎีนี้มนุษย์ถือว่าเป็นรูปแบบของชีวิตในขั้นสูงที่สุด การเชื่อมั่นในมนุษย์ขั้นสูงสุดนี้ก็คือการเคารพในข้อแตกต่างของพฤติกรรมระหว่างดีกับเลว เห็นแก่ตัวกับเสียสละ โลภกับใจบุญ เหมือนกับที่เราเคารพในวิถีชีวิตของคนอื่น ถ้าธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์เราก็คือความเชื่อใจตัวเอง เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องสร้างอัตตา ซึ่งแยกออกจากความประเสริฐของเราขึ้นมา ถ้าเราเชื่อใจตัวเอง เราก็จะรู้วิธีอยู่อย่างกลมกลืนกับวัฒนธรรมและธรรมชาติ ธรรมชาติของเราจะเปิดเผยตัวเองออกมาในรูปแบบของร่างกายและจิตใจที่ทำงานร่วมกัน สอดคล้องกันได้อย่างน่าทึ่ง เมื่อคุณเชื่อใจในตัวเอง เชื่อใจในกระบวนการตามธรรมชาติ เมื่อคุณเชื่อใจพระเจ้าที่อยู่ในสรรพสิ่งก็จะเชื่อใจตอบสนองกับคุณ บางครั้งธรรมชาติก็มีรูปแบบที่ชัดเจน บางครั้งก็มีรูปแบบที่อ้อมค้อม คดเคี้ยว ไร้รูปแบบ มันไม่มีรูปแบบตายตัวที่เราจะสามารถคาดเดามาได้ล่วงหน้า และมันก็สวยไม่มีที่ติ เวลาที่เราเนี่ยยืนยันที่จะควบคุมธรรมชาติ เรากำลังยุ่งกับมันมากเกินไป นั่นคือสงสัย หวาดระแวง และไม่เชื่อใจ ความต้องการเอาชนะธรรมชาติ แสดงการต่อต้าน แสดงให้เห็นว่าความไม่เชื่อถือมันเกิดขึ้นแล้ว แต่เมื่อเราเนี่ยผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลายร่างกาย และยอมรับการเปลี่ยนแปลงอันไม่จำกัดของจักรวาล เรากำลังยอมให้พลังงานลี้ลับของจักรวาลได้เริ่มเข้ามาในชีวิตของเรา และปลดปล่อยชีวิตของเรา เราได้ปรับคลื่นในตัวของเราให้เข้ากับตัวตนสูงสุดแล้ว นั่นหมายความว่าคนส่วนมากมักจะต่อต้านปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ไม่เคยยอมรับและแก้ไขและเปลี่ยนแปลงมัน คนส่วนใหญ่อยากจะหนีจากปัญหา แต่คนส่วนน้อยที่จะเผชิญกับปัญหา ความเชื่อใจที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับคนที่รู้จริงแล้วเท่านั้น เมื่อคุณเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งความเชื่อใจตัวเอง สรรพสิ่งที่เป็นของคุณก็จะถูกดึงดูดเข้ามา เพราะว่าคุณได้สร้างความสามารถที่จะรับมันไว้ภายในตัวคุณแล้ว แต่ที่แปลกก็คือคนส่วนมากต้องการจะรับเข้ามา แต่ว่าไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งที่จะรับเข้ามา นั่นก็คือยังสงสัย ลังเล และกลัว เพราะว่าอัตตายังยึดมั่นอยู่ อัตตาก็คืออีโก้นะครับ ยึดมั่นกับสิ่งพิเศษและแตกต่าง และรูปแบบเดิมๆมากเกินไป วิธีการที่คุณจะต้องทำงานกับตัวเองก็คือ แค่ปล่อยให้จักรวาลนี้จัดการกับรายละเอียดต่างๆเอง โดยที่คุณไม่ต้องกังวลถึงผลลัพธ์ใดๆ คุณแค่มีสติ มีสมาธิอยู่อย่างสงบ และเตือนตัวเองว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีก็พอ ตัวตนสูงสุดของคุณในระดับจิตวิญญาณต้องการให้คุณสงบและมีสติ ซึ่งเป็นเหตุแห่งการเห็นแจ้งและตื่นรู้ การเห็นแจ้งและตื่นรู้หมายถึงการห้อมล้อมและจมดิ่งอยู่ในความสงบ ยิ่งคุณเชื่อใจในปัญญาที่สร้างสรรพสิ่งมากเพียงใด คุณก็จะยิ่งเชื่อใจในตัวคุณเองมากขึ้นเท่านั้น ผลในความเชื่อใจก็คือความรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย สุดซึ้งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ อัตตาเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะ เปรียบเทียบ ตัดสิน สร้างปัญหาต่างๆ และแน่นอนว่ามันคอยก่อกวนความสงบที่เกิดจากศรัทธาหรือความเชื่อ เมื่อคุณมีศรัทธาในตัวเอง คุณรวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณต้องการจะดึงดูด ถ้าคุณเองมีความสงบในจิตใจ คุณจะพบว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขสงบในชีวิตมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ คุณมีความเชื่อใจตัวเอง ที่จะสามารถกำหนดอนาคตตามที่คุณต้องการ จนกลายมาเป็นวิถีชีวิตของคุณ การเป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ยึดมั่นว่าใครจะต้องเป็นฝ่ายถูกหรือว่าผิด คุณแค่กำลังมุ่งหน้าไปสู่การเชื่อใจตัวเอง และลงมือทำให้ดีที่สุด สิ่งเหล่านั้นก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ เราไม่จำเป็นต้องจัดการกับคนที่รบกวนกับความสงบของเรา และไม่จำเป็นต้องจัดการคนที่ไม่เชื่อใจเรา ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตาม คนที่สามารถรบกวนความสงบของคุณได้เก่งที่สุดก็คือ คนที่เตือนให้คุณรู้ว่าที่จริงแล้ว คุณไม่ได้อยู่ในภาวะสงบหรือว่ารู้แจ้ง จากผลของการเชื่อใจตัวเองเลย คนคนนี้เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ สิ่งนี้เรียกว่าปัญหา ซึ่งต่อไปเราจะเรียกมันว่าแบบทดสอบหรือว่าบทเรียนนะครับ คุณจะต้องรู้สึกขอบคุณครับ ทุกครั้งที่พระเจ้าส่งปัญหาเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะต้องรู้สึกว่าฉันขอบคุณที่บทเรียนนี้มาเป็นครูให้กับฉัน แสดงว่าคุณได้ยอมรับความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าต่อต้านทางด้านจิตวิญญาณ ยิ่งคุณต่อต้านปัญหามากเท่าไหร่ ยิ่งไม่ประสบความสำเร็จมากเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับปัญหา คุณแก้ไขมัน ยอมให้มันเป็นบทเรียนกับคุณ คุณจะสามารถเข้าถึงตัวตนสูงสุดและพระเจ้าในตัวคุณ จงขอบคุณทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของคุณ และแน่นอนว่าเมื่อคุณเอาชนะความหงุดหงิด ความโกรธ ความเกลียดได้ ที่ผู้สร้างสร้างขึ้นมา คุณได้เข้าถึงตัวตนสูงสุดของตัวเองแล้วครับ โลกภายนอกในชีวิตของคุณสามารถทำให้คุณโกรธ เกลียด เสียใจก็ได้ และอาจจะทำให้คุณแทบบ้า แต่ทั้งหมดนี้อยากให้เรียกว่าครูที่แฝงตัวมาสอนคุณในรูปแบบของคนเจ้ากี้เจ้าการ คนหงุดหงิด คนขี้นินทา คนน่ารำคาญ คนไม่มีกาลเทศะ คนที่ไม่ยอมเข้าใจอะไรเลย ความสงบที่เกิดจากความรู้แจ้งเตือนรู้หมายถึง การที่คุณเนี่ยไม่เพียงแต่มีความสงบ มีสติ คือยังคงมีสติขณะที่คุณอยู่กับคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ ไม่ชอบคุณ หรือว่ากำลังทำร้ายจิตใจของคุณ แต่จงเชื่อเถอะว่าคนเหล่านั้นเป็นครูที่คอยสอนคุณว่าคุณยังต้องฝึกตัวเองอีกมาก จงสำนึกในบุญคุณของครูด้านจิตวิญญาณผู้นำยิ่งใหญ่ ซึ่งเข้ามาในชีวิตคุณในรูปแบบของใครก็ตามที่อยู่ในชีวิตของคุณ จงขอบคุณพวกเขา แล้วคุณเนี่ยจะรู้ว่าคุณต้องเติมความสงบมากขึ้น คุณกำลังเข้าถึงตัวตนสูงสุดของตัวเองมากขึ้น ยิ่งคุณเจอปัญหาในชีวิตมากเท่าไหร่ สิ่งนี้ยิ่งแสดงว่าคุณจะต้องฝึกให้ตัวเองอยู่ในภาวะสุขสงบและเห็นแจ้งอย่างแท้จริง คนเหล่านี้ทำให้คุณรู้จริงๆว่าคุณยังต้องฝึกอีกมากมาย และคนเหล่านี้ทำให้คุณได้รู้ดีว่าคุณยังไม่อาจจะควบคุมตัวเองได้ในด้านใดบ้าง ทำให้คุณเนี่ยสามารถปรับปรุงตัวเอง และพัฒนาไปสู่จุดที่เข้าถึงตัวตนสูงสุดได้ครับ ความสงบจะเกิดขึ้นเมื่อตัวตนแท้จริงของคุณเป็นใหญ่ในชีวิต และเมื่อคุณเริ่มที่จะรู้สึกสงบจากผลของการที่คุณเนี่ยเชื่อใจตัวเอง สงบ ปล่อยวางในผลลัพธ์ ขณะนั้นคุณกำลังอยู่กับปัจจุบันที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วครับ จะไม่ว่ามีเพียงใจที่เชื่อมั่นตัวเอง และมีเพียงแค่ความเชื่อใจจริงๆ ที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างได้ รวมไปถึงการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เมื่อคุณเนี่ยแบ่งแยกต่อต้าน คุณได้แยกตัวออกจากการเข้าถึงพลังงานของพระเจ้าในตัวคุณ นั่นแหละครับจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้มีความสงบและขาดความเชื่อใจในตัวเอง และรวมไปถึงขาดความเชื่อใจในปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่สร้างคุณ หากคุณอยากจะเชื่อใจตัวเองมากขึ้น สามารถทำได้ดังนี้ ข้อ 1 เริ่มต้นด้วยการยอมรับในความผิดพลาด หรือว่าความสับสน ความรู้สึกของตัวคุณเอง แน่นอนว่าคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองในทุกด้านของชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ต่อต้าน คุณยอมรับ คุณจะเริ่มรู้สึกแยกตัวออกมา ค่อยๆพร้อมกับที่เห็นแจ้งว่า ความเชื่อใจในตัวเอง และความเชื่อใจในความจริง เป็นสิ่งอันสูงสุด เป็นหนึ่งเดียวและเป็นเหมือนกัน จงบอกกับตัวเองเสมอว่า คุณมีพลังของพระเจ้าในตัวคุณ และข้อที่2ครับจำไว้ว่าคุณไม่สามารถก้าวสูงขึ้นไป ถ้าคุณยังห้อยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า คุณไม่สามารถออกจากโลกของรูป ถ้าเกิดว่าคุณยังยึดติดกับมันอย่างเหนียวแน่น ไม่ยอมปล่อยวาง เอาเป็นว่าถ้าคุณยึดติดกับอดีต คุณไม่สามารถไปข้างหน้าได้เลยครับ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ยอมจำนนและวางใจในพลังของพระเจ้า ข้อ 3 จงปฏิเสธปรัชญาที่สอนว่าพระเจ้าเป็นเหมือนนายที่มีอำนาจสูงสุด คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกด้อยหรือมองตัวเองว่าเป็นคนบาปหรือว่ากราบรูปปั้นเพื่อแสดงว่าคุณเชื่อใจในพระเจ้า ถ้าคุณเนี่ยเชื่อใจในตัวเองก็เท่ากับว่าคุณเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวคุณ เพราะว่าเมื่อคุณรู้จักตัวตนสูงสุดของคุณ นั่นเป็นสิ่งอันประเสริฐที่สุดแล้ว ที่คุณจะเข้าถึงพระเจ้าในตัวคุณ ข้อที่ 4 การมีความเชื่อใจไม่ได้หมายความว่า คุณจะไม่พบช่วงชีวิตที่มีปัญหาและตกต่ำ ชีวิตของเราเนี่ยมีขึ้นมีลงตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ โลกเป็นวิถีทางของโลกจริงๆ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ จงรับรู้ได้ว่านี่เป็นความจริงในชีวิตของคุณ แค่คุณเนี่ยอย่าละทิ้งความเชื่อใจ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตาม คุณควรจะมีสติและสงบที่สุด เลือกการตอบสนองที่ชาญฉลาดนะครับ คุณควรจะคงความเชื่อใจเอาไว้ มีสติในเวลาที่ความมืดมิดเข้าครอบงำชีวิต โดยรู้ว่าความสว่างจะต้องเกิดตามมา ลองมองหาบทเรียนที่ได้จากความมืดมิดและปัญหาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นเคยบอกแล้วนะครับว่าปัญหาคือบทเรียน หากคุณมองหามันว่าเป็นบทเรียน มันก็จะช่วยให้คุณพัฒนาและเติบโตขึ้น แทนที่คุณเนี่ยจะมัวแต่ดราม่ากับชีวิต ข้อ 5 คนทั่วไปที่ไม่ได้เชื่อใจในตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าปัญหาเกิดมาจากใจ แต่คนที่มีจิตวิญญาณเชื่อมต่อกับตัวเองได้ เขาจะรู้ดีว่าปัญหาเกิดที่ใจ ทางแก้ก็อยู่ข้างในเช่นเดียวกัน เมื่อคุณเชื่อใจในตัวเองนะครับ คุณจะไม่หาทางออกสำหรับปัญหาในชีวิตของคุณจากคนอื่น หรือด้วยอะไรก็ตามที่มันอยู่นอกตัวคุณ แต่คุณจะยังคงมีสติสงบ และรักษาความเชื่อใจเอาไว้ แน่นอนว่าคุณจะสามารถดึงเอาพลังออกมาใช้แก้ปัญหาเมื่อมันเข้ามาหาคุณได้ครับ ข้อ 6 คำว่าเชื่อใจคือความคิด รู้สึกและการกระทำสอดคล้องกัน สัมพันธ์กัน แต่คนที่ไม่เชื่อใจในตัวเอง คิดและเชื่อใจและรู้สึกและการกระทำไม่สอดคล้องกัน ข้อ 7 จงฝึกปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง และจงรับรู้ทุกอย่างด้วยจินตนาการแห่งความร่ำรวย มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่ว่ามัวแต่จินตนาการถึงสิ่งที่ขัดสน ขาดแคลน และเป็นปัญหา คุณจะต้องฝึกความเชื่อใจในจิตวิญญาณ คุณกำลังปลดปล่อยอัตตาและความหลงเชื่อผิดๆ แน่นอนว่าคุณจะก้าวเข้าไปสู่อำนาจที่สูงกว่าด้วยความสงบเท่านั้น ข้อ 8 การฝึกสมาธิทำให้คุณเข้าถึงหลักการสูงสุดที่อยู่เหนือโลก แน่นอนว่าคุณสามารถเชื่อมต่อกับตัวเองได้ ค้นหาจิตใจที่คุณต้องการ และสามารถทำให้คุณเข้าถึงมันได้ ใช้พลังงานเหล่านี้ได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ โดยสรุปแล้วนะครับในบทนี้เขาสอนให้เราเนี่ยเชื่อใจในตัวเอง การเชื่อใจในตัวเองแปลว่า ความคิด ความรู้สึกและการกระทำมันสอดคล้องกัน หากคุณคิดแต่ยังไม่รู้สึกและยังไม่ลงมือทำนั่นเรียกว่าไม่สอดคล้องกัน และเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอปัญหาในชีวิตนะครับ คุณยังคงมีสติและสงบครับ ปัญหาเกิดที่ไหน แก้ที่นั่น ปัญหาเกิดที่ใจ แก้ที่ใจ อย่าแก้ปัญหาจากโลกภายนอกหรือจากใคร แต่จงแก้ที่จิตวิญญาณของคุณมันเรียกร้องว่าต้องทำอย่างไรต่างหาก จิตใจของคุณและจิตวิญญาณครับรู้ดีว่าคุณจะต้องทำอย่างไรต่อไปข้างหน้า จงสงบและมีสติ ไม่เชื่อมต่อกับคนร้ายๆสิ่งแวดล้อมร้ายๆหรือว่าอะไรที่ไม่ดีนะครับ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับโลกภายนอก แต่จงจบปัญหาจากโลกภายใน จบทุกอย่างด้วยใจคุณเองคำตอบก็จะมานะครับ และอีกหัวข้อหนึ่งครับที่โอปป้าอยากจะสรุปให้กับทุกคนฟังก็คือ ทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็คือบทเรียนมันคือครูครับ จงขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรารู้ดีว่าเรายังขาดสมดุลด้านอะไร เช่น ด้านอารมณ์ สมมติว่าเราเจอคนที่ทำให้เราเนี่ยรำคาญ แสดงว่าเรายังไม่มีการสมดุลด้านอารมณ์ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรำคาญ เรายังรับมือได้ไม่ดีพอ เราก็แค่รู้และปรับแก้แค่นั้นเองครับ ทุกอย่างเป็นครู ใครที่ทำให้คุณโกรธก็แสดงว่าคุณเนี่ยยังไม่สามารถสงบกับความโกรธได้อย่างแท้จริง อะไรก็ตามครับที่มันเข้ามาทดสอบจิตใจของคุณในตอนนี้ จงมีสติ สงบและรับมือ คนที่เขาเนี่ยโต้ตอบอยู่เสมอ เพื่อที่บอกว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เรื่องนี้ไม่มีประโยชน์ครับที่คุณจะเป็นผู้ชนะ มันมีแค่คุณปล่อยวาง และกลายเป็นคนที่ร่ำรวยแค่นั้นเอง ยิ่งสงบ ยิ่งมีสติ คุณยิ่งสุขใจ แล้วสร้างกลุ่มพลังงานไปสู่ความร่ำรวยได้มากขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหัวข้อที่ 2 ของ Dr.Wayne หวังว่าจะชอบกันนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับมาต่อกันกับหัวข้อที่ 3 พบกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ